ลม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 พัดลมพัดโอ้ มา ต่อเลยไหม หรือว่าไปหาเควินก่อนดี chapter 4 episode 1โอ้กลางถนนอีกแล้ว เอ้ยไม่ใช่กลางถนน ริมถนน โอ้โห ไม่ปลา พันเน่ไม่ชนหรอก โอ้ย เจี๊ย อย่าชนเราเลยเราก็แค่หมาน้อยตัวหนึ่งที่พยายามจะตามล่าความฝันในการทำอาหาร เอาคิวไปเสิร์ฟเลย รวดเร็วรวดเร็ว อู้ เรียบร้อย ย่า เควินนะ โอ้ย อ้าวอีคิวสนุกแล้วทีนี้ โยนให้ถูกเลย คิวเตรียมตัวรับนะคิว สวยงาม เอ่ม ที่จานนี่คิวมีจานไม่ใช่เหรอ อุ้ยไปไงอ่ะ จานไปคิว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 จาน จานจานจานคิวจานจาน จานคิวคิว เอาโปเตโต้ไก่สับ เออ คิวคิวคิว คิวมารับหน่อยคิว รับไก่ แล้วไก่ที่แล้วอ๋อจาน คิวจานจานจาน โอ้ คิวจาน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 คิว ส่งไก่มาหน่อยคิว ไม่มีที่ไม่มีที่ทอดดีหว่า ที่ทอดมันอยู่ โอ้ย ยากเกินไปละ ไม่หรอก การที่จะเป็นที่หนึ่งของจตุจักร มันไม่ยากเกินไปหรอกใช่ไหมคิว ไม่มีใครออกมาได้เพราะติดกับการทำอาหารเนี่ยแหละจริงไหม เย้ เป็นไงเราเก่งมากนะย่า โคตรโหด เราโคตรเก่ง ทำเป็นบล็อกดูเลย มาไปที่สวาปกันพี่คิว บอกเลย ใจเย็นไอคิว มันตายแล้วไอคิวไม่มันยังไม่ตาย จริงๆมันก็ตายแล้วนั่นแหละ มา เลยดิ โอ้ โอ้ my god ไอคิวเดี๋ยววาง ไหลอะไรเป็ด Yes sir วู้ ไม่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 อุ้ยเกือบ โอ้ยโอ้ยไม่ไม่ มาแล้ว ทำไม มันดูมั่วจังวะ ไม่ได้สักจาน โอ้ติดลบ64โอ้โหโอ้โหโอ้เริ่มใหม่เฮ้ยคิวเริ่มใหม่เริ่มใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อี โอ้ อีกนิดเดียวเองอ่ะ เดี๋ยวมาแป๊บนึงพี่คิวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บนึง เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา โอเคโอเค โอเค โอเคเยอะ คิวคิวคิว ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ย เป็นไงวะ เฮ้ยเอโบ เควินไปหาเควิน อันนี้ เควินสี่อ่ะ ไปเนื้อเรื่องก่อนดีกว่าคิวเควินค่อยมา เดดี้โก้ โอ้ my god ลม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 พัดลมพัดโอ้ อ่า โอ้ โอ้ต้องมา โอ้ โคตรเยอะ500ไม่ได้แม้แต่ดาวเดียว กดกดติดโอ้ เราไปสับตรงนู้นดีกว่า มันก็ดูไม่ยากกระดาษนี้ มา โอ้ยลมพัดลมพัด ลมเย็นเย็น เหม็นเหม็น เหมือนกินขนมปังบูด เออล้างจานล้างจาน จับปั๊บจับปั๊บปั๊บ สวยงาม ปึ๊บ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 โอ้ยเกือบตก สวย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  โอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย สวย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  ไอ้ยแล้วก็วนอย่างนี้ก็ได้ดีหว่า จริงไหม วนไปวนมา เราติดอยู่ที่เดียวกันแล้วตอน อย่า โอ้ย679เลขสวย679เย้นิวเชฟไม่เอาอ่ะจะเล่นด็อกโก้ เราจะไปที่หนึ่งของจตุจักร อ่า เร็วอะ เอา เอา heavy machine กันมาทำอาหารอะไรกี่หรอ ตั้งโลทำอาหารกันน้ำมันกระเด็นใส่ มันดูไม่ยากนะด่านนี้ จริงไหม มา อุ้ยปลา อันนี้คือปุ่มอะไรอ่ะ ไม่รู้ อ๋อไม่ใช่ โอ้ปลาเยอะอย่างนั้น ครัวอย่างเลอะ อ๋อจานโอเคเยี่ยม โอ้ มันมีวิธีอื่นไหมที่จะใช้จานในคิว จานกำลังไป เราต้องทำทุกอย่างไว้รอเลยใช่ไหม วิธีให้จานเร็วกว่านี้เปล่าวะ จานมันยังมาไม่ถึงเลยคิว มีวิธีให้จานเร็วกว่านี้ไหม อุ้ย กดปุ่ม ระวังจาน อ๋อมันกดปุ่มได้อ๋อ โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้เราไม่รู้เมื่อกี้เราไม่รู้เอาใหม่เอาใหม่ เมนูแรกมา เสิร์ฟไปเลยคิวเสิร์ฟไปเลยเร็วๆไม่ได้ปะ ข้าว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 ไปเลย คิวกดปุ่มกดปุ่มกดปุ่มแล้วคิวคิวคิว เกือบ ไปเลย อ๋อ easy สบายสบายวู้ฮู้วู้ฮู้ Yeah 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 วิเควินขอดูหน่อยเควินอะไรอ่ะ เควินหก แล้วเควินสี่อยู่ไหนไอคิว ทำเนื้อเรื่องก่อนดีกว่าไอคิว เนื้อเรื่องก่อนเควินไว้ทีหลัง ใจเย็นนี่ เอาเนื้อเรื่องก่อน เอาเควินไว้ทีหลังคิว อ่า อันนี้คือยังไงวะเนี่ย ฮาโก้ บริโต เห็ดทอดเห็ดทอด เนื้อก็ต้องสับด้วยนี่หว่า อะไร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 เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น อ้าวเปลี่ยนฝั่ง เห็ด เห็ดขอเห็ดหน่อย คนอย่างเราไม่ต้องพึ่งของอย่างนั้นหรอกคิว คิวเอาป้าย ไปอ้อเสิร์ฟตรงนู้น โอ้ยไม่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 โอ้ยเจ็บ โอ้ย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  โอ้โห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 อะไรวะเนี่ย อะไรมั่งวะเนี่ย จานจาน จานจาน โอ้ยเอาไปล้างแล้วเอาทาโก้มา โอ้ โอ้ มาไม่เป็นสเต็ปไล่คิว ไม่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  แต่ก็เลขสวยนะ เฮ้ยเฮ้ยได้ได้ ได้ โอ้ย ทำไมเป็นเชฟมันลำบากอย่างนี้วะเนี่ยการเทคนิคการไปที่ เชฟ ไม่เชฟไม่ใช่ มีแค่2 คนไม่เป็นทีมแล้วเหรอ